ห้าบอกสิบบอกเขาตัดสั้นเนี่ย
เออ
เออ
นี่คือไม้ไผ่ข้าวหลามครับพี่น้องหลังจากที่
อูนะ
เราไปเก็บ กล้าไม้นะฮะต้นเล็กๆของไผ่อันนี้มา ชวนพี่น้องมาดูนี่ฮะ นี่คือ ที่เราเผาฮะเรากำลัง ผ่า สังเกตว่ามันมีความยาวนะฮะ
เปลือกบาง
เปลือกบางยาว
เจี้ย เยี่ยเยี่ย
เขาเรียกอะไรเยื่อเหรอ
เออ
เยี่ย
เยื่อหรือเยื่อ
เยื่อ
เยี่ยเยี่ยเยี่ย
ใย <laughs> ข้างในมันเยอะพี่น้องอ่าเยอะ
สายสารเขาเรียก
เจี้ยอ่าอีสานเขาเรียกเจี้ย
เจีย เยี่ย เยี่ยเยี่ย
อ่านี่ครับเดี๋ยวให้เออนี่ครับ เจี้ยขาวๆเนี่ยฮะนี่ครับ
มันจะห่อ
ตรงนี้มันจะทำให้หอมนะฮะเป็นเสน่ห์ของข้าวหลาม อ่าเป็นเสน่ห์ของข้าวหลามเลย เจี้ยมันเนี่ยฮะ
เจียเจียอีสานว่าสัตว์แห้งเจีย
เออ
อีสานกับเหนือนี่สัตว์
อ๋อมีการกลึงด้วยฮะอ่าเทคนิคเทคนิค
ไม่ธรรมดา
กลึงนี่เพื่อให้มันปอกง่ายครับอันนี้ครับอ่านี่ฮะ
เป็นได้
อ่า นี่ครับพี่น้องเห็นไหมฮะเห็นไหมฮะเห็นไหมเนี่ยฮะเนี่ย
เยี่ย เยี่ย
ส่วนนี้แหละฮะเขาเรียก
เยี่ย
เยื่อนะฮะนะเยื่อไม้ไผ่ นะครับ ขาวๆเนี่ยฮะนี่ครับอันนี้นะฮะเป็นมันจะทำให้หอมแล้วก็รสสัมผัสข้าวหลามดีขึ้นนะฮะ
เออ
นี่ครับโอ้โห
มันยาแน่นอน
นี่ฮะอันนี้ข้าวหลามแล้วก็ ผสมถั่วด้วยฮะถั่วดำถั่วลิสงนี่ครับ นี่ฮะโอ้
มีเผือกมีฟักทองก็แจ๋ว
ครับ
เฮ้ยเจ้าที่เป็นหูปอกเฮ้ยคนสร้างเสื่อมนี่
สวยสวยงามสวยงาม เออนี่ครับ
สารพัดสร้างอีหลีไหมเจ้านี่
ด้านหลังเราด้านล่างไม่ให้ดูฮะมันไหม
อืม
<laughs> อ่านี่ฮะให้ดูแต่สวยๆฮะเนี่ยครับ สวยจริงๆครับผมสวยมากเลย เนี่ยฮะ โอ้
เยี่ย
เหี้ยเหี้ย
น่ากินมากเลยนะครับ
เยี่ยเยี่ย
คนเดียวนี่กินไม่หมดนะครับพี่น้องนี่คนเดียวนี่ครับมันโอ้โหยาวเป็นศอกกว่า อันนี้ยังไม่แกะนะฮะนี่ครับ ให้พี่น้องดู อืมนี่ครับ อ่าดูความหนาครับเนี่ยฮะมันไม่หนาครับผมเนี่ยฮะเห็นไหมฮะเห็นขอบมันไหมครับเนี่ยฮะ อ่า นี่คือความหนาของมัน ไม่หนานะครับถือว่าไม่หนาก็เลยเหมาะฮะ มันเหมาะมากเลยที่จะมาเผาข้าวหลาม โอ้นี่ครับสวยมากเลย อืม อ่าให้พี่น้องได้ดูนะฮะเผื่อพี่น้องที่สนใจอยากจะปลูกเอาไว้ ลอกมาแล้วครับลอกมาแล้ว
โอ้ลองแกะเอาข้าวหลามเลย
อืม
เขายังแกะบ่เป็นอาวุธเอ้ย
อ่า
ข้าวหลาม
ต้องใช้ฝีมือพอสมควรประสบการณ์ด้วยนะครับนี่ครับ
บ่ธรรมดา
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับต้องอาศัยไม้ไผ่ด้วยฮะชนิดของไม้ไผ่แต่ละชนิดไม่เหมือนกัน เยื่อไม้ไผ่แต่ละชนิดก็มีมากมีน้อยต่างกัน แต่ชนิดนี้มีเยอะจึงเหมาะครับ เหมาะนำมาทำข้าวหลาม โอเคนะครับ